ก็ แปลกใจมากที่แบบว่าไม่ตื่นเต้นเท่าที่คิด แต่ว่ามารู้สึกว่ามันจะต้องสนุกแน่เลยอะตั้งแต่แบบ ตั้งแต่วันที่ run through อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ เออก็ active ในโซเชียลมากขึ้นเนาะก็แบบว่าพูดคุยกับแฟนเพลงมากขึ้น ก็เลยยิ่งรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนเราชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้านอย่างเงี้ยเออแบบว่ามาสนุกกัน ค่ะ
มาต่อมองกัน
อ๋อมองไปก็อ๋อได้ค่ะ
แผนการทำคอนเสิร์ตมันมาพร้อมกับตอนทำอัลบั้มเลยไหมคะ
แผนทำคอนเสิร์ตมาพร้อมกับตอนทำอัลบั้มไหม มาหลังหลังจากตอนที่แบบประกอบร่างจนแบบอัลบั้มเสร็จแล้วนิดนึงก็คือว่าตอนแรกเอ็มก็ไม่ได้คิดว่าจะได้จัดคอนเสิร์ตแต่ว่าพี่ลุงบอกว่าเออน่ามีเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบเออมันก็เป็นวาระใหญ่เหมือนกันคืออัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกของอิมเลยอย่างเงี้ยเราก็ น่าทำเหมือน มันก็เหมือนกันฉลองอัลบั้มนี้อ่ะอืมค่ะ
ก่อนหน้านั้นมีคิดไหมว่าเอ๊ะมันถึงเวลาแล้วที่เราควรจะมีคอนเสิร์ตหรือแบบอะไรเป็นของเราแบบใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็มันก็เคยคิดเสมอเลยแบบว่าเราเป็นนักร้องเนาะมันก็ต้องอยากร้องเพลงอยากจัดคอนเสิร์ตอยากเจอแฟนเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เพิ่งจะได้แบบมีโอกาสประจวบเหมาะในครั้งนี้ค่ะ
แล้วพอได้มีแล้วเรามีส่วนร่วมของไอเดียอะไรยังไงบ้างคะ
ก็เนี่ยชุดนี้ตัดเอง เออแล้วก็เอ่อ ไอเดีย เดี๋ยวบนเวทีมันก็จะมีฉากมีพ็อปมีอะไรอย่างเงี้ยก็ ร่วมกับทีมช่วยกันดูด้วยเหมือนกันคือจริงๆก็มีส่วนร่วมเกือบทุกขั้นตอนเลยค่ะ
แสดงว่าชุดที่จะได้เห็นบนเวทีนี่คือฝีมือเราล้วน
ใช่แล้วเป็นทำกับพี่คุณหมดเลยก็ สนุกมากโหดแบบ ก็โหดมากเหมือนกัน เพราะว่า ทั้งแบบซ้อมร้องซ้อมแบบเล่นดนตรีเนาะแล้วก็ทำชุดแล้วก็แบบว่า พ็อปบางส่วนแล้วก็แบบคือสนุกอะแบบได้ได้ทำทุกจุดเลยค่ะ
ๆมีเพลงด้วยไหมคะ
มีค่ะมีเพลงใช่เพราะว่ามีซิงเกิลที่มีท่าเต้นอยู่ก็เดี๋ยวรอดูได้
เหมือนเป็นก้าวออกจาก comfort zone ไหมคะ
มากๆเลยค่ะ คือปกติมันไม่ค่อยแบบสนิทกับร่างกายเท่าไหร่แต่ว่า ก็ไปเรียนเต้นพี่ลุงส่งไปเรียนเต้นมาแล้ว ก็ประมาณนี้โอ๊ย เนี่ยเพื่อนเยอะ
ที่เมย์รู้สึกถึงความเติบโตของเราในเส้นทางนี้ยังไงบ้าง
เออ รู้สึกถึงความผ่อนคลายมากขึ้นอ่ะแบบว่าแต่ก่อนมันก็จะเครียดมากเลยเวลาที่จะต้องแบบแสดงสดอะไรเงี้ย คือ ถึงแม้จะเป็นเวทีที่เล็ก กว่านี้ก็ตามก็เครียดอยู่ดีอะไรเงี้ยเออแต่ว่าพอปีหลังมาเนี้ยมันรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่ามีแบบอัลบั้มแล้วเป็นเพลงของตัวเองแล้วด้วยเวลาร้องมันก็แบบเออ ก็รู้สึกว่าเออเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกถึงความแบบ กล้าจะบอกว่ากล้าแสดงออกมากขึ้น แต่ว่าเราก็เป็นเราก็แสดงมานานแล้วเหมือนกัน <laughs> แต่ก็คือกล้าแสดงออกมากขึ้น อาจจะแบบรู้สึกสบายใจที่จะแบบ ทำอะไรก็ทำไปเถอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อค่ะ ก็รู้สึกว่า โตขึ้นแบบในแง่ของความแบบ ผ่อนคลายมากขึ้น ก่อนที่จะแบบขึ้นแสดงแต่ก่อนจะแบบตึงมากเครียดอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอยากให้มันเป๊ะอยากให้มันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนเนี้ยเราก็ซ้อมซ้อมซ้อมเยอะมากๆเลยค่ะ จนมันแบบ จน มัน เข้าเนื้อมั้งเออมันก็เลยแบบว่าชิลๆมากขึ้น แล้วก็แบบรู้สึก สบายใจที่จะแบบ จะทำอะไรก็ทำเลย เอาตามที่แบบว่าเราเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็ร้องทุกเพลงเลยค่ะ แต่ว่าก็คือความท้าทายก็คือจะเอาเพลงที่ไม่ได้ถูกแต่งมาพร้อมกันเป็นล็อตเดียวกันเนี่ยมาเล่ายังไงให้มัน ให้ผู้ฟังอ่ะไม่รู้สึกว่ามันกระโดดหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบเล่าให้มันเหมือนเป็นเรื่องเดียวกัน
แต่ว่าเราไม่ได้คิดแบบว่าวางแผนโชว์มาก่อนเพราะว่าเพลงของเพลงอะแต่ละเพลงอะมันคนละแนวคนละสไตล์กันเลย
อ่าวางแผนยังอยากให้ดูมากเลยอ่ะแบบว่าคือ อืมก็เรียงเพลงแบบไม่ได้เรียงตาม tracklist ในอัลบั้มนะคะเพราะว่าต้องอยากเอาเพลงเก่ามาร้องด้วย มันก็จะต้องมีการแบบว่าจัด mood set ต่างๆ ให้มันแบบเนาะแบบว่าจับกลุ่มเพลงอีกแบบหนึ่งเออต้องลองต้องลองดู
ยากยากยากกับการคิดโชว์ที่เพลงเราไม่เหมือนกันทุกเพลงเลย
จริง ๆ ตอนแรกอะตอนแรกสุดเลยอะยากเหมือนกัน รู้สึกยากเหมือนกัน เพราะว่าเรายังไม่ได้เริ่มคิดใช่ไหมแล้วมันเหมือนมันไม่เห็นภาพเท่าไหร่แต่ว่าพอเราแบบว่า เก็บโจทย์เนี้ยไว้ในหัวแล้วก็ไปใช้ชีวิตนั่งนั่งนอนนอนไปดูหนังไปดูคอนเสิร์ตนู่นนี่ไปแบบฟังเพลงไป แล้วก็กลับมา อยู่กับ list เนี้ยว่าแบบเออเราจะเรียนยังไงอะแล้วก็ ก็รู้สึกว่า เออมันค่อยๆเห็นภาพมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีทีมแบบอ่าทีมนักดนตรีแล้วก็มี แบบว่า music di ช่วยด้วยเหมือนกันใช่
ตอนทำงานเป็นซิงเกิลกับอัลบั้มรู้สึกถ่ายกันแค่ไหน
รู้สึกว่าเราก็มันสนุก
ยังไง
มาก ๆ ในตอนเวลาที่เราแบบเล่าเรื่องอะด้วยความที่อ่าอัลบั้มนี้เป็น คอนเซปต์อัลบั้มเนาะคือมันไม่ได้ร้อยเรียงกันด้วยแนวเพลง สักขนาดนั้น ส่วนมากมันจะเป็นแบบว่า เออ ก็คือคอนเซปต์ว่าแบบเออนี่รับบทต่างๆอะไรอย่างเงี้ย มันเลยแบบกว้างมากๆเลยวิธีที่เราจะสามารถเล่าเรื่องที่เราจะเล่นกับงานเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสนุกตรงที่มันแบบ possibility มันแบบ ไปได้หมด
แล้วกว่าจะผ่านงานจากพี่ลุงนะครับแอมบูใช้เวลามากแค่ไหนครับ
อืมจริง ๆ แล้วแต่เพลงเหมือนกันโหดนะ
พี่ลุงตรวจงานไหม
พี่ลุงเป็นคนเป๊ะค่ะ แบบว่า ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก เออ คือ มันแล้วแต่เพลงบางเพลงก็คือผ่านเลยแบบว่าอ้าวผ่านแล้วเหรอ แต่บางเพลงก็คือแบบ เออ มีสาม draft เลยอะไรเงี้ยอืมก็ แต่ว่าคือทุกเพลงอ่ะสบายใจได้เลยเรื่องคุณภาพนี่คือ คิว ซี โดยพี่ลุงหมดเลยค่ะ
พูดถึงแขกรับเชิญหน่อยทำไมถึงต้องเป็นสามคนนี้
เพราะว่าเป็นสามคนที่ร่วม feat ในอัลบั้มค่ะอืมก็เลยคิดว่าถ้าผู้ฟังวันนี้ได้ฟังแบบ เหมือนเหมือนเวอร์ชั่นในแผ่นอะก็น่าจะดีเหมือนกัน ให้มันแบบครบถ้วนค่ะ
image มองการเติบโตของเราตลอดสิบปีเนาะ
ค่ะใช่
แบบค่อยเป็นค่อยไปยังไงบ้างแบบงานงานเพลงมันมีอยู่แล้วแล้วก็มันก็มีแบบบางช่วงที่เป็นกระแสขึ้นมาจากลุคแซ่บๆหรืออยากทำให้เปิดตัวแฟนอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงๆแล้วลุคแซ่บๆจริงๆไม่ค่อยได้แต่งตัวแบบแบบ เยอะขนาดนั้นเท่าไหร่เป็นคนที่ว่าจริงๆเป็นคนแต่งตัวเรียบร้อยมากอะนะ แต่ว่า จะมาฮือฮาเรื่องลงรูปแฟนใช่ไหมคือจริงๆอ่ะอันเนี้ยตลกมากคือลงทุกปีอะแหละ แต่เราทุกคนก็จะแบบ ตื่นเต้นขึ้นมาปีละครั้ง เออเหมือนแบบว่าเหมือนพอลงไปแล้วก็ลืมว่าแบบ มีแฟนอะไรเงี้ยแล้วพอลงใหม่เขาก็แบบนึกขึ้นมาได้ใหม่อะไรเงี้ยแต่คือช่วงเนี้ยมันแบบ อะไรไม่รู้เหมือนมันก็จุดติดเนาะคนก็คือรู้หมดแหละว่ามี <laughs> ไปให้สัมภาษณ์เยอะด้วยแบบ เออช่วงก่อนหน้านี้จะไม่ค่อยได้ให้สัมภาษณ์เท่าไหร่พอแบบให้สัมภาษณ์เราก็แบบพูดในสิ่งที่เราสนใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบสนใจในตัวแฟนเราว่าเออทำไมหน้าตาเขาดีขนาดนี้อะไรเงี้ยเออคนก็อาจจะมีหมั่นไส้บ้าง <laughs> แต่ว่าก็จริงคบมาเนี่ยเข้าปีที่เจ็ดแล้วค่ะ ใช่ไหมนะใช่แหละอืมนานนานแล้วเหมือนกันตั้งแต่ก่อนโควิดนะ อืมก็เลยแบบว่าสนุกดีที่แบบว่าโพสต์แล้วแบบ ได้เห็น คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์มากๆเลยบางทีแบบบางคนแบบตัดต่อ อะไรอย่างเงี้ย ตัดต่อรูปให้หรืออะไรหรือว่าแบบว่าเป็นแบบเล่นมุกกันว่ามัน lively ดีชอบ
แฟนคลับได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเราด้วย
ใช่ก็คือได้รู้จักกันมากขึ้นแหละ จริงๆก็เป็นแบบนี้แหละ เป็น เป็นแปลกๆนิดนึง แต่ว่า พอมีพื้นที่ให้ได้พูดมากขึ้นใน personality มันก็คงแบบว่าออกมา
มีช่วงหนึ่งช่วงท้ายๆนะครับที่ลุงให้สัมภาษณ์ว่า image เปิดมากขึ้นในโซเชียลมีเดียหรืออะไรเงี้ย
ใช่
มันมันมีจุดเปลี่ยนอะไรครับช่วยขยายตรงนี้นิดนึงครับ
จุดเปลี่ยนก็คือ ตอนแรกคือแบบ คือมันก็ จะบอกไงดีอ่ะ จริงๆเราก็เป็น Gen Z เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นปีแรกเลยนะคะคือมันแก่สุดในรุ่น เออ คือก็ถามว่าจะทันเทคโนโลยีหรืออะไรอย่างเงี้ยเท่าน้องๆไหมอ่ะก็ไม่ มันก็มีช่วงท้อเหมือนกันที่แบบว่าทุกแอปมันอัปเดตแล้วมันก็แบบเราก็งงว่าแบบฟีเจอร์ใหม่นี่คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมันเล่นเป็นมันก็สนุก ก็เลยแบบว่า เออกลายเป็นแบบว่า เอามันเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วยังพบว่ามันเป็นช่องทางที่ดีมากๆเลยที่เราจะได้connect กับแฟนเพลงของเรา อืม ก็เลยกลายเป็นติดโซเชียลเลย
อย่างนอกจากงานเพลงเหมือนมีอินกับการแสดงด้วยใช่ไหม
ใช่จริงๆแล้วยังนะ
ละครคุณธรรมเราอะไรยังไงคะ
<laughs> น้องสาวกลับมาด้วยคือน้องสาวไปเรียนที่โปแลนด์มาห้าปีนะคะแล้วก็แบบเพิ่งกลับมาก็น้องก็ส่งให้ดู ของช่อง Baby Jolie Star <laughs> ดูแล้วสนุกมากแล้วก็แบบว่าเอออยากแบบ มา สร้างสรรค์ผลงาน ด้วยกันอะไรเงี้ยแบบว่า เออพอมันมีเพื่อน พอมันมีเพื่อนอยู่ด้วยมันก็สนุกเนาะแบบจะไปชวนพ่อแม่เล่นมันก็จะแบบว่าพ่อแม่จะ ได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นน้องก็คือแบบไปไหนก็ไปได้เลยสุดยอดมากสนุกมากเดี๋ยวก็ติดตามเรื่องราวต่อๆไปได้นะคะ
สนุกไหมคะกับการเป็นแบบบทบาทนักแสดง
สนุกค่ะจริงๆแล้วอ่ะอัลบั้มเนี้ยมันก็มาจาก ตัวตนอิงนี่แหละคอนเซปต์เนี้ยก็คือจริงๆก็ชอบการแสดงเหมือนกันแค่ว่ายังอาจจะยังไม่ค่อยได้มีโอกาสไปแบบแตะทางนั้นเท่าไหร่แต่ ตั้งแต่สมัยแบบมัธยมหรือว่ามหาลัยก็หาทำเนาะเข้าชมรม การแสดงตอน เรียนมหาลัยก็ทำละครเวทีคณะเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ชื่นชอบในสิ่งนี้ก็ชอบดูหนัง ชอบดูซีรีส์
แต่มีช่วงที่งานไม่ผ่านแล้วแบบเศร้ามากไหมแบบทำงานหลายๆรอบแล้วกว่าจะผ่านกว่าจะผ่านงานที่มันจุดที่มันยากที่สุดทำงานออฟเนี่ยแล้ว ใช้อะไรผ่าน
มันมีมันมีหลายอารมณ์ค่ะเวลาที่เราส่งงานแล้วเราแบบเราว่าแบบอันเนี้ยแหละเราว่าดีแหละแต่ว่าอ่า พี่ลุงบอกว่ายังไม่ดีพี่ขอแก้อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งแบบ มันก็จะมีเป็น step เลย step แรกคือเราจะแบบ เฮ้ยจริงปะไม่ผ่านเนาะเฮ้ยเราอุตส่าห์ทำแล้วก็แบบ เออโหเสีย self เลยเราว่ามันดีแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอทำทำทำต่อไปเรื่อยมันก็แบบ มันก็ เหมือนเราได้ฝึกแบบ ฝึกหาวิธีแบบหาทางใหม่ทางนี้ไม่ได้เราก็เลี้ยวไปทางอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น skill ที่ดีเหมือนกัน skill การแบบว่า ทำไปก่อนไม่ไม่ต้องหยุดแต่ว่าแบบทางนี้ไม่รอดเราก็ก็พลิกไปอีกทางนึงได้อะไรเงี้ยคือ ท้อไหมเหนื่อยไหมบ้างไหมก็มีเหมือนกันแต่ว่า เอาวะเราเราทำต่อสักอย่างเราไม่ถอยสักอย่างเงี้ย มันก็ผ่านจนได้สุดท้ายค่ะ
โอเคเป้าหมายต่อไปสุดท้ายค่ะ
เป้าหมายต่อไปก็ จริงๆแล้วก็เป็นนักร้องต่อนี่แหละค่ะแต่ว่าก็อยากทำอะไรที่มันหลากหลายมากขึ้นเหมือนกันก็ถ้ามีโอกาสได้แสดงก็ดีแล้วก็ ตัดชุดก็ก็ก็ชอบเหมือนกันถ้าเกิดว่าแบบเออใครอยากให้ตัดให้อะไรอย่างงี้ก็สามารถบอกได้หรือว่าในมุมของการถ่ายภาพจริงๆก็เล่นกล้องมานานแล้วเหมือนกันก็อยากอยากลองแบบรับบทช่างภาพท่านหนึ่งดูเหมือนกัน ก็ทำได้หลายอย่างค่ะติดต่อได้ทุกอย่างเลยค่ะ